ฮะ
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นโจรที่มีความเพียรจริงๆค่ะในสัปดาห์เดียวเนี่ยพยายามจะเข้าไปก่อเหตุถึง4ครั้งด้วยกันนะคะคือก่อนหน้านี้เขาพยายามจะไปแจ้งความแต่หลักฐานไม่เพียงพอล่าสุดเนี่ยหลักฐานเพียงพอตำรวจเตรียมออกหมายจับแล้วค่ะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสภ.ด่านซ้ายจังหวัดเลยเข้าไปเก็บหลักฐานในวัดป่าเนรมิตวิปัสสนาบ้านหัวนายูงที่อำเภอด่านซ้ายค่ะคนร้ายเป็นผู้หญิงค่ะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ชื่อว่าออนปวีจันผงหรือน้องออนคือโหได้ยินชื่ออย่างเงี้ยคือเป็นผู้หญิงคือคำว่าน้องออนหรือออนปวีดูเป็นผู้หญิงสาวสวยอ่ะแต่อันนี้มาก่อเหตุนะคะบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับวัดแล้วก็บุกเข้ามาลักทรัพย์ในวัดต่อเนื่องเลยนะคะช่วงเช้าวันนี้ยังฉวยจังหวะตอนที่พระออกบิณฑบาตงัดกลอนแล้วก็มุ้งลวดเนี่ยเข้าไปลักทรัพย์แต่บังเอิญนะคะพระลูกวัดมาเห็นเธอก็วิ่งหนีไปไม่ได้ทรัพย์สินอะไรนะคะพระลูกวัดบอกว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยพยายามเหลือเกินค่ะมาก่อเหตุบ่อยเลยนะคะพระเนี่ยเหลืออดแล้วเพราะว่าต้องคอยกังวลว่าผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาลักขโมยมาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
อา ครับ
เราไปบิณฑบาตตี 5:30เนาะเราก็ออกไปแล้ว เราก็ล็อกหมดแล้วหลวงพี่องค์นั้นก็ไปบิณฑบาตกลับมามาเห็นกุฏิงัดแบบนี้นะหน้าต่างกับมุงลวดโดนงัด
แล้วได้ทรัพย์สินอะไรไปไหม
ก็ทรัพย์สินนี้ก็ไม่มีรอยค้น
คาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียวที่มาก่อเหตุในวัดไหม
ใช่ คนเดียว
ใช่ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ค่ะพระสุชีพเนี่ยบอกว่าโอ้
ครับ
คนร้ายรายนี้มาบ่อยเลยคือท่านจดของท่านไว้หมดนะท่านบอกว่าเดือนมิถุนายนตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง14เนี่ยมางัดตู้บริจาคเป็น10ครั้งอะนะคะเดือนกรกฎาคมวันที่6แค่วันเดียวเนี่ยก่อเหตุถึง3ครั้งนี่ดูรายละเอียดท่านจำได้หมดเลย
อื้อฮือ ครับ
วันที่9วันนี้ยังจะบุกเข้ามางัดกุฏิพระอีกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาบุกเข้ามาลักทรัพย์ก็จะมีพระลูกวัดมาเห็นทรัพย์ที่ได้ไปก็จะมีแค่ซองปัจจัยที่ญาติโยมถวายประมาณ20ซองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นมีเงินเท่าไหร่นะคะ
ฮะ
ทั้งวัดเนี่ยผู้หญิงคนนี้พยายามจะงัดตู้บริจาคทุกตู้เลยนะคะแล้วที่ผ่านมาก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่ามองไม่ชัดนะคะคือไม่เห็นหน้าหลักฐานไม่พอก็เอาผิดยากแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะเมื่อเช้านี้พระที่มาเห็นตอนก่อเหตุเนี่ยคือชัดเจนนะคะอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนี่มาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระหลายรูปในวัดก็หวาดผวาเขาต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังทรัพย์สินนะคะคนร้ายก่อเหตุไม่หยุดเลยนี่มาแล้วน้องออนมาที่ตู้บริจาคแล้วนะคะ
ฮะ นี่ไง ฮะ ครับ
วันนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานนี่แหละค่ะแล้วก็แจ้งถึงคดีเก่าด้วยค่ะบอกว่ามีการรวบรวมหลักฐานและเตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับแล้วค่ะ
โอ้โฮ ไม่ต้องรอกล้องวงจรปิดชัดเหรอฮะถ้าก่อเหตุถี่ขนาดนี้แล้วนะครับมันมีวิธีการในการสืบสวนสอบสวนผมว่าท่านรู้แหละนะฮะต้องจับได้นะฮะคดีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ